เรื่องดีๆกับประกันภัย
พบกับยุ้ยและเรื่องดีๆกับประกันภัยค่ะ คุณผู้ชมคะคราวนี้เป็นคลิปเหตุการณ์จากร้านปิ้งย่างแห่งหนึ่งในประเทศจีน เมื่อพนักงานนั้นเข้าไปเติมเชื้อเพลิงที่โต๊ะลูกค้า แต่ปรากฏว่าไฟนั้นกลับลุกท่วมโต๊ะ และลามไปถึงลูกค้าสาวชาวจีนทำให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสขึ้นนะคะ โดยจากกรณีดังกล่าวหากมีการทำประกันภัยไว้จะได้รับความคุ้มครองอย่างไร ช่วงนี้เรามีคำตอบจากคุณสุขเทพจันทร์ศรีชวาลา ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน จะมาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้กับเรากันค่ะ คุณสุขเทพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณสุขเทพคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ผู้บาดเจ็บถ้าเกิดว่ามีการทำประกันชีวิตไว้ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือประกันชีวิตก็แล้วแต่จะได้รับความคุ้มครองอย่างไรบ้างคะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมธรรม์ของประกันอุบัติเหตุ หรือว่าประกันชีวิตนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองกรมธรรม์นี้ก็จะได้รับความดูแลความคุ้มครองให้ในกรณีที่ต้องมีค่ารักษาพยาบาล ก็คุ้มครองตามปกติครับ
อืม โดยส่วนใหญ่บรรดาร้านปิ้งย่างเหล่านี้จะมีในเรื่องของการทำประกันภัยไว้ไหมคะ ถ้าเกิดมีทำในลักษณะไหนบ้าง
คือจริงๆแล้วก็ทำเรื่องของประกันไฟเนี่ยก็ยังเป็นในภาคสมัครใจอยู่ แต่ก็เชื่อว่าร้านอาหารต่างๆเนี่ยจะทำประกันไฟไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็จะคุ้มครองเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สิน คือไม่ได้คุ้มครองถึงบุคคลภายนอก
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าตามกฎหมายเองเนี่ยก็มีว่าร้านอาหารโรงหนังสถานที่ต่างๆที่คนเดินเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะต้องทำประกันที่รับผิดชอบต่อบุคคลที่สาม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะคุ้มครองในกรณีที่ถ้าทางร้านนี้ทำไว้นะครับ แล้วก็ก็จะคุ้มครองคนที่ได้รับไฟไหม้หรือว่าถ้าทำเป็น all risk นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะรับผิดชอบอยู่
ค่ะวันนี้มีคำถามจากทางบ้านนะคุณสุขเทพคะเป็นคำถามจากคุณกฤษณลักษณ์จันทรสวัสดิ์จากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครับ
ถามมาว่าทำประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งไว้แต่ไปทำกุญแจรีโมทตกท่อน้ำค่ะแบบนี้บริษัทประกันจะมีความคุ้มครองไหมคะ
ครับ ก็ถ้าบอกว่าเป็นการเสียหายจากอุบัติเหตุนะครับ ถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุ แล้วเราก็เจอกุญแจมันซ่อมมันเสียอะไรต่างๆเนี่ยก็จะรับผิดชอบครับ
ค่ะ
แต่ถ้าว่าเป็นกรณีที่หายไปเฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็ทางประกันภัยก็จะไม่ได้รับผิดชอบครับ
ส่งท้ายค่ะคุณสุขเทพคะให้ฝากถึงเรื่องดีๆกับประกันภัยกับคุณผู้ชมค่ะ
ครับก็อยากจะฝากสำหรับผู้ที่กำลังคิดจะซื้อประกันภัยนะครับ ก็ทำการศึกษาเรื่องประกันภัยให้ดีก่อนซื้อครับ
ค่ะเอาเป็นว่านะคะได้รับความกระจ่างในเรื่องของการประกันภัยไปพอสมควรนะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการประกันภัยสามารถส่งมาถามได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram ของ Morning Story คำถามใดที่ได้รับการออกอากาศนะคะเรามีของที่ระลึกดีๆจากมิตรแท้ประกันภัยมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสุขเทพเป็นอย่างสูงก็ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ส่งต่อกลับไปนะคะยังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมกันอยู่ค่ะ